ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยทุกคน แซ่บๆ ก้อยเนื้อทุกคน ก้อยสุกทุกคน บ่กินดิบ มีผักกินกับทุกคน แตงทุกคน ผักกินกับ แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน ทำก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อแบบสุกทุกคน กำลังต้มทุกคน หอมๆ ทุกคน ก้อยเนื้อสุกทุกคน หอมๆ ขนาดทุกคน หอมๆ ขนาด เบิ่งกันต่อไปกันเลยทุกคน ที่ก้อยทุกคน หอมๆ ทุกคน หอมผักขนาดเลย กำลังปรุงทุกคน หอมๆ แล้วทุกคน ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยทุกคน แซ่บๆ ก้อยเนื้อทุกคน ก้อยสุกทุกคน บ่กินดิบ มีผักกินกับทุกคน แตงทุกคน ผักกินกับ แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน หอมๆ ทุกคน แซ่บๆ ทุกคน แซ่บๆ หลายทุกคน หอมๆ แซ่บๆ ทุกคน เฮ็ดเองทุกคน มื้อนี้แซ่บๆ ทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทุกคน แซ่บๆ นำกันทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทุกคน กินกับก้อยเนื้อ ข้าวเหนียวทุกคน แซ่บๆ เข้ากันทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งกันต่อไปกันเลย
ครับ สวัสดี สวัสดี พบกับแล้วแต่กาด channel ทานนำกันเด้อทุกคน ก้อยเนื้อทุกคน แซ่บๆ ทุกคน เฮ็ดเองทุกคน แซ่บๆ ทุกคน ก้อยเนื้อใหม่ทุกคน นำกัน ก้อยสุกทุกคน บ่กินดิบ แซ่บๆ นำกัน มีผักกินกับ หมากแตงกินกับทุกคน แซ่บๆ กินกับก้อยเนื้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวทุกคน เต็มติ๊บ ฮ้อนๆ กินสองคน กินหลายมื้อ ซิมก้อยเนื้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทุกคน กินข้าวนำกันเด้อทุกคน ก้อยเนื้อ ก้อยสุก แซ่บๆ นำกันทุกคน คำใหญ่นำกันเด้อทุกคน แซ่บ หมากแตงกินกับทุกคน กินข้าวนำกันทุกคน ซดน้ำฮ้อน ซดน้ำฮ้อน อืม อยากขมหน่อยหนึ่ง พอดีอยู่ในขม ขมแค่นี้พอดีทุกคน แซ่บทุกคน แซ่บ กินข้าวนำกันเลยทุกคน ก่อนจะเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากบ้านน้อยๆเด้อทุกคน ข้าวนำกันทุกคน แซ่บมัน ซดน้ำขมๆทุกคน ก้อยเนื้อขมๆ แซ่บ อืม ขมพอดีกินทุกคน ก็บ่ได้ขมปานใด ขมพอดีแซ่บ แซ่บๆทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวนำกันทุกคน แซ่บๆ มื้อนี้ทุกคน ซดน้ำขมๆทุกคน อืม แซ่บทุกคน บ่ได้กินขมๆแต่เหิงเลยทุกคน
ของงานเนาะ
อืม แซ่บๆนำกันทุกคน เบิ่งตอนต่อไปกันเลย นำกันทุกคน ก้อยเนื้อขมๆ
ไก่สุดยอด
แซ่บๆทุกคน กินข้าวนำกันเด้อทุกคน ผักกินกับทุกคน หมากแตงทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคน แซ่บๆ แซ่บนำกันทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคน ก้อยเนื้อ ซดน้ำกันทุกคน ซดน้ำขมๆแซ่บๆ แซ่บๆนำกันทุกคน กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆทุกคน มะเขือหน่วยใหญ่ทุกคน ซดน้ำก่อน แซ่บๆทุกคน ขมๆหน่อยหนึ่ง คำใหญ่นำกันทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ข้าวนำกันทุกคน บ่ว่าทางในทางต่างประเทศทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยหรือฝั่งลาวทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ก้อยเนื้อขมๆแซ่บๆนำกันทุกคน มื้อนี้ ก้อยสุกทุกคน แซ่บๆ นำกันทุกคน บ่กินดิบ ผมก็เลยก้อยสุกทุกคน บ่กินก้อยเนื้อดิบ กินก้อยสุกแซ่บๆ แซ่บๆ ทุกคน คำใหญ่นำกัน ซดน้ำขมๆ แหน่ทุกคน แซ่บๆ ทุกคน แซ่บๆ หลายทุกคน แซ่บๆ ทุกคน ซดน้ำขมๆ
มื้ออื่นนั่นน่ะ ต้ม บ่เปื่อย
แซ่บๆ นำกันทุกคน ซดน้ำขมๆ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า กราบสวัสดี สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบคลิปด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน บ๊ายบาย